สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกันอีกแล้ว ตอนเช้าๆนะคะที่ไร่ของเราค่ะ หลังจากที่ฝนตกนะคะ เมื่อวานเนาะ ตอนนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้จะพามาชมดอกคุณนายตื่นสายค่ะ นี่นะคะ จะได้ยินเสียงผึ้งนะคะผึ้งมาตอมค่ะ มาเอาเกสรนะคะ นี่ หลายตัวเลยนะคะ เช้าวันนี้ก็ทักทายกันนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านไหนที่เข้ามารับชมนะคะ ภาพและเสียงชัดเจนไหมคะ คอมเมนต์ให้หน่อยค่ะ ชัดเจนไหมคะเสียง ภาพเป็นไงบ้าง โอเคไหม ภาพสวยและชัดเจนไหมคะ รับชมอยู่ทางไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่เขาชะเมาค่ะ ใครอยู่ที่ไหนกันบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ ฝนตกไหม ทางนู้น นี่นะคะ อันนี้ก็จะให้ชมนะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ ปลูกทิ้งไว้เนาะ ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะนะคะ ติดง่ายแล้วก็เลี้ยงง่ายนะคะ ปลูกประดับไว้ในสวนในรีสอร์ทก็ได้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแลเนาะ เนี่ยเขาก็จะบานแบบนี้เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ก็จะมีมะเขือนะคะแซมๆเข้าไป แล้วก็จะมีมะละกอนะคะ ปลูกข้างๆดอกไม้นี่แหละค่ะ นี่ก็เป็นมะเขือค่ะกำลังจะติด กำลังต้นเล็กๆนะคะ ดอกสีเหลืองนะคะ คุณนายตื่นสายของเรา ดอกเขาบานแล้วก็ดอกใหญ่มากนะคะ ก็จะมีต้นดอกไม้แซมๆไปนะคะ แล้วก็มีมะเขือนะคะ ปลูกทิ้งไว้ค่ะ วันไหนอยากจะกินน้ำพริกนะคะ ก็มีมะเขือโอ้ ต้นนี้รู้สึกว่าจะมีลูกแล้วนะคะ ต้นเล็กๆ เดี๋ยวก็เก็บไปทานนะคะ นี่ก็มีมะเขือค่ะ นี่นะคะ จะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลย เหมาะกับอยู่ในสวนเนาะ ปลูกทิ้งไว้ในบ้านก็ได้นะคะ นี่พามาชมดอกไม้ค่ะวันนี้ สีเหลืองนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นทุเรียนนะคะ ปลูกทุเรียนก็เลยเอาดอกไม้มาแซมค่ะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ มาแบ่งไปปลูกที่รีสอร์ทนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วก็สวยมากนะคะ เดี๋ยวจะไปทำคลิปที่รีสอร์ทให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะว่าเขาเอาไปตกแต่งแบบไหนเนาะ แต่ตอนนี้นะคะก็ เก็บสายพันธุ์นี้ไว้อยู่ค่ะ เผื่อมีเพื่อนๆอยากเอาไปปลูกที่ รีสอร์ทที่โรงแรมอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นดอกไม้ประดับได้นะคะ นี่ สำหรับคนรักสวยรักงาม รักธรรมชาตินะคะ ก็จะชอบแนวนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้ดูแลอะไรเยอะนะคะ ก็ปลูกเสียบๆมันก็เกิด นี่เห็นไหมคะ อันนี้แค่ ต้น ทุเรียนนะ มีต้นหนึ่งก็เรียกเป็น โคกเนาะ โคก นี่ ก็มีอีกนะคะ นู่นค่ะ นี่ มันจะเป็นสีเหลืองทั้งแปลงเลยนะคะ ก็จะมีดอกลายๆนะคะ มาแซมไว้เนี่ยค่ะ ก็กำลังจะขยายสายพันธุ์เหมือนกันค่ะ สีสวยไหมคะ ลายนี้ นี่ สีเหลืองสวย ปลูกคู่กับทุเรียนเนี่ยค่ะ ก่อนที่ทุเรียนจะโตนะคะ ก็เอาดอกไม้มาแซมๆไว้เพื่อไม่ให้หญ้ามันขึ้นค่ะ เอาเป็นดอกไม้ขึ้นแทนนะคะ ก็จะ สวยงามดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่ สำหรับใครที่ชอบปลูกทุเรียนนะคะ เอาไปทำแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือใครมีแนวคิดแบบไหน คอมเมนต์ได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้ เพื่อเป็นไอเดียนะคะ แลกเปลี่ยนกัน นี่พามาชมค่ะ วันนี้มันมีดอก และแดดก็ยังไม่ออกมานะคะ ก็มาเดินชม นี่ มีใครบ้างนะคะ ที่ชอบดอกไม้เหมือนเราบ้างเนาะ นี่ค่ะ เหลืองทั้งแปลงเลยนะคะ ส่วนแปลงฝั่งโน้นนะคะ ก็นี่แหละหน้าฝนก็จะลงทุเรียนเพิ่มนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ นี่มีดอกไม้ มีมะละกอ มีตะไคร้นะคะ ข้างๆทุเรียน นี่ค่ะ ก็ปลูกไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ ชอบแบบไหน ก็ ปลูกทิ้งไว้ไว้ดูค่ะ เวลาว่างๆก็มาเดินชม อันนี้คุณนายแหวนเพชรนะคะ สีส้ม พันธุ์นี้ก็กำลังจะงอกเงยนะคะ เหมือนสีเหลืองนั่นเลยนะคะ วันนี้พามาชมดอกคุณนายตื่นสายนะคะสำหรับคนที่รักดอกไม้เนาะชอบทำสวน แบบนี้ค่ะ อยู่ในสวน ก็วันนี้พาชมดอกไม้คุณนายตื่นสายค่ะ เดินชมกันเนาะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ คอมเมนต์กันได้นะคะ อย่าลืมติดตามกันตอนต่อไปเนาะ เดี๋ยวจะทำคลิปเรื่อยๆนะคะ ความคืบหน้าว่าเราจะขยายไปทางไหนเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขอยุติเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ